ป๊าดแต่ละมือแต่ละเว้นเนี่ย สูบ่พากันสร้างเวียกสร้างงานอีหยังติ ปฏิโทมึงแต่ละมือแต่ละเว้นนี่เบิ่งแต่โทรศัพท์เป่าแต่โทรศัพท์อยู่นี่ติเบิ่งรูปผู้สาวติเฮ้ยกูเห็นหน้ามึงกูจะมันศูนย์แท้ บักอันนี้แหมเวียกงานการบ่สร้างหวยแซ่อยู่พุ่นน่ะบ่จักล่าง เฮียนซ่านโฮกอึ้งตึงอยู่กูไปตลาดตะลี่มาบ่เคยแลนหับปาติโทเป็นผัวคนใดจังใดเมื่อจากกูแล้วบ่มีคนเอามึงดอกผัวมีคนเดียวเท่านี้ล่ะรู้ว่างเลยติ ว่างยามใดเล่นแต่โทรศัพท์คันว่างหลายนี่กูหัวก็ซื้อไม้กวาดมานี่ เอาไปหากวาดเฮียนกวาดซ่านให้มันร้อนพุ่น
เนี่ยมันอยู่สูง ก็เลยข่อยกวาดจังได
เอามานี่สิกวาดให้เบิ่ง เบิ่งดูนี่ ของเขา ผลบอลลูนพุ่นน่ะทนทาน ยาวก็ยาวพุ่น
ไม้กวาดดอกหญ้าเฮือนแปนมัดแน่น ดอกหญ้าไม่หลุดร่วง ด้ามเหล็กรีดเบา ไม่หักง่าย น้ำหนักเบา ไม้กวาดยาว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร
ไม้กวาดดอกหญ้าเฮือนแป้
เอานี่ไปหากวาดเฮียนพุ่น